Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง ห้าพัน บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า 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 ศูนย์ ศูนย์ และยังอยู่กับผมนะครับกิรติอนันต์สุวรรณชัยกับ Super Model Network นะครับอาจารย์มาร์คทาวินยังอยู่กับเรา
ครับ
นะครับกับมาร์คทาวิน Ultimate Hair Solution นะครับจากชีวิตชีวิตนะครับที่โลดโผนจากวัยเด็กนะครับมันเต็มไปด้วยสีสันเต็มไปหมดเลยนะครับแต่วันนี้นะครับคุณมาร์ค
ครับ
ได้เข้ามาเปิดนะครับบ้านหนังสือนะครับซึ่งเป็นหนังสือนะครับธรรมะเกิดขึ้นได้ยังไงครับตรงนี้ครับ
จริงๆแต่ก่อนเนี้ยเราเราตั้งใจว่าตรงนี้จะเป็นร้านกาแฟนะครับคือคุยกับแฟนไว้ว่าอยากจะทำร้านกาแฟเพื่อจะเป็น
ครับ ครับ
เป็นอะไรที่เอาไว้รองรับเพื่อนฝูงน้องๆดาราในวงการ
อ่า
แต่พอเราทำธุรกิจเนี่ยทำธุรกิจไปแล้วปัญหาที่หลักๆคือเรื่องของการปัญหาบริหารคนนะครับและอีกอย่างนึงคือเรื่องของการที่เราถ้าจะมาเปิดอีกอีกธุรกิจหนึ่งเราก็คิดว่า
<laughs> งานเข้าครับแบบนี้ ครับ
มันคงเราต้องมาปวดหัว
ครับ
และช่วงนั้นมีความรู้สึกว่าเราเริ่มจริงจังกับการศึกษาธรรมะกับแฟนนะครับคือแฟนก็เลยมาถามว่าถามว่าจริงๆเราควรจะทำอะไรที่ประโยชน์
อ่า
กับคนรอบข้างดีไหมเราไม่ต้องเอามาทำตรงนี้เราก็เลยตัดสินใจเปิดเป็น
ครับ
เป็นบ้านหนังสือ
อืมอืม
ซึ่งเป็นหนังสือธรรมะซึ่งจริงๆแล้ว
ครับ
พอเปิดปุ๊บเนี่ยตอนแรกเราคิดว่าคนจะไม่มีการการตอบรับที่ดี
อ่า
แต่เปิดเดือนแรกนี่ยอดพุ่งทะลุครับมีคนเข้ามาดูมามาศึกษาธรรมะก็เป็นอะไรที่เหมือนเป็นกระบอกเสียงในการประชาสัมพันธ์พุทธศาสนา
ครับ อื ม นะครับถือว่านะครับถ้าท่านผู้ชมนะครับได้ลองมาสัมผัสนะครับที่นักทิวาส สี่สิบแปด ซอยหนึ่งนะครับที่นี่นะครับจะเป็นนะครับห้องสมุดเกี่ยวกับเรื่องของธรรมะนะครับเดินเข้ามาเสร็จปุ๊บบรรยากาศน่านั่งมากนะครับมีนะครับ
ครับ
สภาพแวดล้อมนะครับที่ดีมากๆใช่ใช่มานั่งนั่งพูดคุยนะครับนั่งอ่านหนังสือนะครับกับความเป็นธรรมะ
คล้ายๆเหมือนร้านกาแฟนะ
เริ่มต้นยังไงนะครับกับกับคุณมาร์คครับกับความเป็นธรรมะเพราะว่าชีวิตที่มีสีสันนะครับที่ค่อนข้างผมเรียกว่าสีฉูดฉาดเลยครับตอนนี้นะครับสีฉูดฉาดนั้นนะครับค่อยๆสงบลงนะครับแล้วก็กลายมาเป็นสีขาว
<laughs> ใช่ครับ ครับ
นะครับ
ก็ก็จริงๆแล้วก่อนหน้าเนี้ย
ครับ
เรามีปัญหาเรื่องของสุขภาพนะครับ
อืม
มีปัญหาเรื่องสุขภาพและประจวบเหมาะกับแฟนที่เป็นกัลยาณมิตรเนี่ยเขามีปัญหาเขาไม่ได้มีปัญหาแต่เขาคืนนึงเขาฝันว่าเหมือนอะไรชีวิตเหมือนเขาได้ตายไปแล้วเหมือนกับสิ่งที่มีอยู่เนี่ยมันเหมือนกับมันไม่มันไม่สามารถจะทำอะไรกับมันได้
ครับ ครับ อืม โอ้
และนี่คือสองคนได้คุยกันว่าและณตอนนั้นเรามีความรู้สึกว่าเราก็เริ่มเริ่ม
ครับ
ก่อนที่จะมาศึกษาธรรมะเนี่ยเรารู้สึกว่าเราป่วยเรารักษาตัวเองไม่ได้
ครับ อืม อือฮึ
ไปต่างประเทศไปรักษาเมืองนอกก็ไม่หายเราก็เลยเข้าห้องพระเข้าไปสวดมนต์
ครับ ครับ อ๋อ
พอสวดมนต์แล้วเนี่ยเรามีมีมีจุดหนึ่งที่เรารู้สึกเราปิ๊งเราเรารู้สึกเราใจเราเย็นเราเหมือนกับว่าใจเรามีสุขแต่เป็นการที่เราคิดว่าถ้าสวดยาวๆก็คงจะดีสินะเราก็จากเริ่มสิบห้านาทีก็เป็นสามสิบนาทีเป็นครึ่งชั่วโมงเป็นสี่สิบห้านาที
อืม ครับ เออ อืมอือ
เรารู้สึกใจมันเย็นแต่
อืมอือ
มันจะเอาแต่สวดมนต์ไม่ได้เราก็เลยคิดว่าสิ่งที่ดีๆ
อืม ครับ
การที่เรากลับหัวเป็นคนดีเนี่ย
ครับ
มันจะดีกว่าไหมเราก็เลยเริ่มทำบุญเริ่มช่วยเหลือคนนู้นคนนี้สุดท้าย
อา ครับ อา
เราก็เลยกลายมาเป็นกระบอกเสียงของพุทธศาสนาอย่างที่บอกคือตรงนี้ครับเพื่ออยากให้ทุกคนเนี่ยมีคือบางคนมีปัญหาไม่มีทางออกก็คิดสั้น
อ๋อ อะฮะ นะครับ ครับ ครับ อืม
มีปัญหาไม่มีทางออกก็ก็ก็แบบเหมือนทำร้ายตัวเอง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วปัญหาทุกอย่างมีทางแก้อยู่ที่ใจนะครับยอมรับความจริง
ครับ ครับ อืม
แล้วค่อยๆใช้สติปัญญาแก้ไขแค่นั้นเอง
อืมนะครับ
นะครับ
นะครับ กับชีวิตนะครับที่มีสีสันฉูดฉาดนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นนะครับส่วนหนึ่งนะครับของการให้ความรู้
ครับ
เป็นส่วนหนึ่งของการนะครับ อ่า เรา เราเรียกว่ากระบอกเสียงอะเนาะนะครับ
ครับ
ที่จะพูดถึงในเรื่องของธรรมะนะครับ จากชีวิตนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะครับ ใจที่ยังไม่สงบ
ครับ
นะครับ กับชีวิตนะครับของการเจ็บป่วยของร่างกายด้วย
ครับ
ไปที่ไหนนะครับ ยังหาทางออกไม่ได้ สุดท้ายทางออกเรียบง่ายแต่ดีสุดยอดนั่นก็คือเข้ามาสู่ธรรมะ
ถูกต้องครับ ครับเพราะการการธรรมะสอนให้เราเข้าใจ
ครับ
เราให้เรามีสติไม่ตื่นตระหนกนะครับเข้าใจในสิ่งที่เกิดเราเผชิญอยู่คือทำความเข้าใจให้เราเหมือนกับว่ายอมรับ
อืม อ่า ครับ ครับ
ยอมรับแล้วก็อยู่กับมันให้ได้ทั้งปัญหาหรือเรื่องของร่างกายที่มันป่วยนะครับ
ครับ ครับ
แต่การเราก็พยายามในทางโลกเราก็พยายามหาทางรักษาจนที่ดีแล้วดังนั้นอยู่ที่ถ้ามันไม่หายมันก็ต้องอยู่ที่ใจ
ครับ อา
ถูกไหมครับเพราะดีมันเราก็ต้องรักษาที่ใจ
ครับ อา
ทีนี้พอใจดีแล้วทุกอย่างก็ทำอะไรเราไม่ได้อย่างปัญหาเรื่องนอนไม่หลับผมเคยเป็นเรื้อรังมาหลายปีผมทุกวันนี้ก็ไม่ไม่ได้ทานยานอนหลับแล้ว
ครับ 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 อืม อือฮึๆ
ครับรู้สึกไม่ได้คือปัญหาแค่วางอย่างเดียวเราก็หลับได้
อา ที่เขาเรียกว่าปล่อยละวางนั่นแหละครับ
ใช่ครับ
ว้าว นะครับ ท่านผู้ชมนะครับ จากภาพลักษณ์ภายนอกนะครับ ที่ผมเห็นนะครับ คุณมาร์คเทวินตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ทำรายการมานะครับ ผมไม่เคยคิดว่านะครับ ในเรื่องของนะครับธรรมะนะครับ จะเข้ามาสู่อ่านะครับ กับชีวิตของท่านนี้ได้แต่ว่าเมื่อมาสัมผัสจริงๆแล้วนะครับ
ครับ
คุณมาร์คทาวินเนี่ย ว้าว ชีวิตนะครับ เต็มไปด้วยธรรมะนะครับ ใช้หลักการดำรงชีวิตนะครับ ด้วยธรรมะเลยตอนนี้
ครับ
นะครับ คุณมาร์คครับ อยากจะฝากอะไรให้กับเยาวชนนะครับ รุ่นหลังๆนะครับ ในการดำรงชีวิตนะครับ ในช่วงปัจจุบันบ้างครับ
จริงๆอยากให้ทุกคนดำรงชีวิตอย่างมีสติอยู่กับปัจจุบันนะครับเพราะว่าจริงๆทุกคนถ้ารักตัวเองควรจะศึกษาธรรมะนะครับธรรมะธรรมะเนี่ยสอนให้เรารักตัวเองรักคนรอบข้างและเป็นคนดีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากเราเรารักตัวเองแต่เราไม่
ครับ อืม อืม
ไม่ดีต่อคนรอบข้างมันก็ทำให้เราสังคมเราก็อยู่ไม่ได้
ครับ อืม
นะครับและการการให้เป็นการทำมันจะเป็นแรงสะท้อนกลับที่ที่เรา
อืม
ที่ที่เหมือนเป็นเป็นบุญเป็นอะไรที่คอยอำอำนวยเราให้
อืม ครับ
ไม่ตกระกำลำบากนะครับแล้วก็
อืม ครับ
ขอให้ทุกอย่างเนี่ย บางอย่างเนี่ยขอให้ยอมรับ
ครับ
สิ่งที่มันเป็นไปแล้วที่มันไม่สามารถแก้ไขได้มันยอมรับแล้วก็ทำสิ่งต่อไปให้ดีที่สุด
อืม อืม
นะครับสิ่งที่ผ่านมามันมันแก้ไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องยอมรับอย่างเดียว
ครับ ครับ
แต่สิ่งที่จะทำได้คือต่อไปที่เราจะทำอะไรขอให้มีสติคิดนิดนึงนะครับปัญหาทางชีวิตหรือร่างกายอะไรทุกคนเจอหมดนะครับเพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าเราเป็นคนเดียวที่อยู่ในโลกที่เป็นทุกข์นะครับบางครั้งทุกวันนี้พอเจอปัญหาเนี่ยมันก็คิดว่ามันไม่ใช่เราคนเดียวเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าการที่เราจะฉลาดเนี่ยเราต้องควรจะใช้สติ
ครับ
คิดทางออกให้ดีที่สุด
ครับนะครับข้อดีของการเป็นพิธีกรท่านผู้ชมรู้ไหมครับเราจะได้มุมมองของชีวิตที่ดีๆอย่างนี้นะครับจากนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนี่มีมุมมองที่ดีๆในชีวิตนะครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับคุณมาร์คเทวินนะครับจะให้เกียรติครับรายการของเรากับ
ครับ
Super Model Network บ่อยๆ
ครับยินดีครับ
นะครับแล้วก็นะครับบางวันอาจจะแวะไปเยี่ยมช่องของเราบ้าง
ได้ครับ
นะครับวันนี้ดีใจนะครับกับคุณมาร์คเทวินนะครับที่นะครับให้เกียรติเข้ามาร่วมในรายการนะครับกับ Super Model Networks กับเรานะครับยังอยู่กับผมนะครับกิรติอนันต์สวนชัยกับ Super Model Network นะครับวันนี้ต้องขออนุญาตนะครับสวัสดีคุณมาร์คเทวินไปก่อนครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง ห้าพัน บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า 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 ศูนย์ ศูนย์